สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะเล่าหนังไทยของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่าปริศนารูหลอน เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่ได้ไปอยู่ที่บ้านของคุณตาโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าแม่ของพวกเขาประสบอุบัติเหตุต้องนอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาล แล้วที่บ้านคุณตานี่เองที่มันมีรูประหลาดเกิดขึ้นบนกำแพง และพอพวกเขามองเข้าไปในรูนั้น ก็พบกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึง แถมตอนจบก็ยังหักมุมอีกด้วย แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่พัดเด็กชายที่ขาไม่สมประกอบ เขาอาศัยอยู่ในบ้านกับพิมพ์พี่สาวของเขาและใหม่แม่ของพวกเขา ระหว่างทางที่ใหม่มาส่งพัดและพิมพ์ไปโรงเรียน เธอก็บอกกับลูกๆว่า เธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศ และก็ให้สัญญากับพัดและพิมพ์ ว่าจะพาลูกๆไปเลี้ยงฉลองในวันนี้ เธอบอกให้ลูกเลือกร้านอาหารได้เลยว่าอยากไปกินที่ไหน แต่ว่าตกดึกคืนนั้น เธอก็ยังไม่กลับมาบ้าน พวกเด็กๆก็เฝ้ารอแม่ ว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับมาสักที แล้วใหม่ก็ต้องผิดนัดกับลูกๆ เพราะว่าเธอมีงานกองโตรออยู่ จากการที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ วันต่อมาที่โรงเรียน พิมพ์กำลังซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อยู่ เธอก็ได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ต่ออีก1ปี แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งที่ถูกเสนอชื่อไปเหมือนกัน เพื่อนของเธอชื่อว่าไมค์นะครับ ไมค์นั้นเป็นเพื่อนรักของพิมพ์ ซึ่งไมค์เองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครเป็นคนเสนอชื่อให้เธอแข่งกับพิมพ์ แล้วพอกลับมาถึงบ้าน พิมพ์ก็เห็นว่าพัดกำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับเฟรมเพื่อนรุ่นพี่ของเขา พวกเขาเล่นเกมกันเสียงดังมาก พอเฟรมเห็นว่าพิมพ์เดินเข้ามาในบ้าน เขาก็บอกให้พัดอยู่เฉยๆ แล้วแอบย่องตามพิมพ์ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปแอบมองดูพิมพ์เปลี่ยนเสื้อผ้า พอพิมพ์เห็นเข้าก็โวยวาย แล้วก็ได้ปิดประตูใส่เท้าของเฟรมไปเต็มๆ ฝ่ายชายก็ร้องโวยวายลั่น แล้วลงมาขู่พัดว่าจะเอาคลิปของพิมพ์ไปแชร์ให้ทุกคนในโรงเรียนได้ดูกันคืนนี้ใหม่ก็ได้เลื่อนนัดฉลองกับลูกๆออกไปอีก เพราะเธออาจจะกลับบ้านดึก และขณะขับรถกลับบ้าน ใหม่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนต้องเข้าห้อง ICU เพราะสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง โอกาสที่จะฟื้นมีแค่ 50-50 เท่านั้น แล้วคุณตาพ่อของใหม่ก็มาปรากฏตัวที่บ้านเพื่อมารับพิมพ์และพัดไปอยู่ด้วย แต่ว่าหลานๆทั้งสองคนนี้ไม่เคยเจอกับคุณตามาก่อนนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าในอดีตใหม่ได้มีปัญหากับคุณตา แล้วก็ได้ออกจากบ้านมา แล้วหลังจากนั้นใหม่ก็ไม่เคยกลับไปหาคุณตาอีกเลย หลังจากที่หลานทั้งสองคนได้มาอยู่ที่บ้านคุณตาแล้ว พอตอนเช้าเมื่อทั้งคู่ลงมากินข้าวพร้อมกับคุณตา คุณตาก็ได้ขอร้องหลานทั้งสองคนว่าอย่าไปถือสาหาความกับคุณยายเลย เพราะว่าคุณยายเป็นโรคสมองเสื่อม ซึ่งอาจจะพูดอะไรออกมาโดยไม่ทันคิด และคุณยายก็มีนิสัยขี้หลงขี้ลืมมากซะด้วย หลังจากนั้นคุณตาก็ได้พาหลานๆไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล พอกลับมาที่บ้าน พัดก็ปล่อยเจ้าลาเต้น้องแมวที่ได้เลี้ยงเอาไว้ให้มันออกไปเดินเล่น แต่สายตาของเขาก็ดันไปเห็นรูอะไรบางอย่างที่อยู่บนกำแพงในบ้านของคุณตา พัดก็เลยเดินเข้าไปส่องที่รูนั้นดู เขาก็เห็นว่าภายในรูนั้นมันเป็นห้องโล่งๆห้องหนึ่งมีโซฟาเก่าๆวางอยู่ แล้วภายในห้องนั้นก็มีประตูอยู่หนึ่งบาน ประตูมันค่อยๆเปิดออกช้าๆ มีเสียงดังออดแอดเพราะว่าความเก่าของมัน แล้วพัดก็ต้องสะดุ้งตัว เมื่อเห็นว่ามีใครอยู่ในนั้นด้วย แล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่พิมพ์ได้เข้ามาเรียกน้องชายพอดี พัดก็เลยเล่าสิ่งที่เห็นให้พิมพ์ฟัง แต่พิมพ์ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เธอบอกเพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นบ้านข้างๆก็ได้ที่มาแอบเจาะรูดูเท่านั้น แล้วพอถึงตอนเย็นพิมพ์ก็ได้บอกกับคุณตาว่าให้เรียกช่างมาซ่อมกำแพงที่มันเป็นรูอยู่ แต่พอคุณตาคุณยายไปดูตรงจุดที่มีรู ปรากฏว่าทั้งคุณตาคุณยายกลับไม่มีใครมองเห็นรูนั้นเลย มีเพียงแค่เธอกับน้องชายเท่านั้นที่เห็นว่ามันยังเป็นรูอยู่บนกำแพง พิมพ์และพัดก็เลยกลับมาคุยกันที่ห้องนอน พวกเขากำลังสงสัยว่าตากับยายมองไม่เห็นรูนั้นจริงๆ หรือว่าแกล้งโกหกพวกเราว่ามองไม่เห็นรูนั้นกันแน่ แล้วเช้าวันต่อมา พอพวกเด็กๆมานั่งที่โต๊ะอาหาร พวกเขาก็ไม่เห็นรูที่ว่านั้นอีกแล้ว มันก็เลยทำให้พัดสงสัยมาก แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาให้ใครฟัง ต่อมาพัดก็ถูกเฟรมรุ่นพี่ที่โรงเรียนขู่อีกแล้ว เขาก็เลยพาเฟรมมานั่งเล่นที่บ้านคุณตาด้วย พัดนั้นได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ แต่เฟรมไม่ได้ยินเสียงนั้น พัดก็เลยเดินไปหาที่มาของเสียง คราวนี้พัดเห็นรูบนกำแพงนั้นอีกแล้ว แต่เฟรมก็กลับมองไม่เห็นมัน พัดเลยมองส่องไปในรูนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้เขาเห็นภาพของผู้หญิงที่น่ากลัวมาก จนพัดสะดุ้งโหยงออกมา แต่เฟรมกลับหัวเราะชอบใจ และจะขอส่องดูรูนั้นบ้าง แม้ว่าเฟรมจะมองไม่เห็นรูบนกำแพง แต่พัดก็พยายามบอกตำแหน่งของรูนั้น พอเฟรมส่องไปที่ตำแหน่งนั้น เขาก็ต้องหงายหลังออกมา เหมือนถูกต่อยเข้าที่จมูก จนเลือดกำเดาของเขาไหลออกมา เฟรมคิดว่าพัดต้องเป็นคนผลักหัวของเขาชนกับกำแพงแน่ๆ พัดก็เลยต้องรีบไปหยิบกระดาษทิชชู่มาให้รุ่นพี่เพื่อซับเลือด แล้วพอพิมพ์กลับมาถึงบ้าน เฟรมก็ขู่เธอแล้วบอกว่าชีวิตของเธอน่ะจบลงแล้ว แล้วก็เดินอย่างโมโหออกจากบ้านไป พัดก็เลยมาเล่าความจริงให้พี่สาวฟังว่าเฟรมมีคลิปแอบถ่าย ตอนที่พี่พิมพ์กำลังอาบน้ำอยู่ในโรงยิม พิมพ์ก็ตกใจมากนะครับ เพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วก็สงสัยว่าใครเป็นคนที่แอบถ่ายคลิปของเธอ สักพักพิมพ์ก็ได้เช็ดเลือดของเฟรมที่หยดอยู่ที่พื้น ตอนนั้นเอง คุณยายก็เดินเข้ามาพอดี พอยายเห็นเลือดก็เหมือนว่าคุณยายน่ะจะเสียสติไปเลย เพราะว่าคุณยายเอาแต่เรียกชื่อพิมพ์ว่าใหม่แม่ของเธอแทน แถมยังเรียกพัดว่าเป็นคนที่ชื่อว่ากฤษอีกด้วย พอคุณยายตั้งสติได้ คุณยายก็มองไปที่กำแพงอีกด้าน แล้วดูเหมือนว่าคุณยายจะมองว่ากำแพงอันนั้นเป็นนาฬิกา ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีนาฬิกาแขวนอยู่เลย ทางด้านคุณตาก็มาที่โรงพักเพราะว่าในอดีตคุณตาเคยเป็นผู้บัญชาการของหน่วยกองปราบปรามมาก่อนและในวันนี้คุณตาก็มาเพื่อขอดูแฟ้มคดีของคนที่ขับรถชนลูกสาวของตัวเองจนทำให้ใหม่ยังคงนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วในแฟ้มคดีก็บอกว่าผู้ต้องหาให้การว่าคนที่ขับรถชนใหม่นั้นเป็นเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่นั่งมาด้วยกันพวกผู้ต้องหามาด้วยกัน2คนแล้วในคืนนั้นผู้ต้องหาน่ะเมามากก็เลยให้เพื่อนเป็นคนขับรถแทนแล้วพอขับรถไปชนกับรถของใหม่แล้วเพื่อนคนนั้นก็ได้หนีไปเพราะกลัวความผิดส่วนตัวผู้ต้องหาก็เป็นแค่เจ้าของรถเท่านั้นและก็ยังเป็นถึงลูกชายเจ้าสัวนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย พออ่านแฟ้มคดีจบคุณตาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่คดียังไม่มีความคืบหน้าเลยคุณตาเลยยื่นคำขาดว่าจะต้องจับคนผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุดต่อมาตอนที่พิมพ์กับพัดนั่งเล่นอยู่ในบ้านด้วยกันพิมพ์ก็ไปเจอเข้ากับมือถือของเฟรมที่ลืมเอาไว้บนโซฟาเมื่อวันก่อนเธอก็เลยเอาคลิปมาเปิดดูแต่ว่าสักพักทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆขึ้นมาขัดจังหวะดังมาจากรูที่กำแพงอีกแล้วรอบนี้พิมพ์ขอเป็นคนเดินเข้าไปส่องดูด้วยตัวเองแล้วเธอก็เห็นผู้หญิงกำลังคลานอยู่ในห้องนั้นเธอบอกกับน้องชายว่าเราต้องเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้นแต่พอเธอเข้าไปส่องดูอีกรอบเธอก็รีบบอกกับพัดว่าห้ามไม่ให้พัดไปยุ่งอะไรกับรูนั้นอีกเพราะเวลาที่เธอส่องเข้าไปดูในห้องนั้นมันเป็นช่วงเวลากลางคืนทั้งที่ตอนนี้มันเป็นเวลากลางวันแท้ๆแต่ว่าในคืนนั้นนะครับพัดก็ได้ยินเสียงประหลาดนั้นอีกแล้วเขาก็เลยรีบคุมโปงทันทีแต่พอเขาแง้มผ้าห่มออกมาดูเขาก็เห็นว่าร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเตียงที่พิมพ์นอนอยู่และพยายามใช้มือลูบไปที่ตัวของพิมพ์พัดตกใจจนตกเตียงพิมพ์ก็เลยเปิดไฟมาดูว่าน้องชายเป็นอะไรหรือเปล่าพอตอนเช้าพิมพ์ก็ปลุกพัดให้ลุกจากที่นอนพัดนอนคุมโปงอยู่แล้วก็บอกว่าวันนี้เขาขอหยุดเรียน1วันเพราะเขารู้สึกไม่ค่อยสบายเพราะว่าเมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยพิมพ์ก็เลยดึงผ้าห่มออกมาจากตัวพัดนะครับแล้วเธอก็ต้องตกใจมากพัดมีเลือดเปื้อนเสื้อพิมพ์ก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคุณยายทางด้านคุณตาเขาก็กำลังโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงพอหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าลูกชายเจ้าสัวที่ขับรถมาชนรถของใหม่ได้รอดพ้นจากคดีนี้แล้วคุณตาพูดกับใหม่ที่นอนไม่รู้สึกตัวว่ายังไงก็ตามพ่อจะจับคนที่ทำผิดมารับโทษให้ได้ส่วนพัดที่อยู่บ้านกับคุณยาย2คนคุณยายก็เอานมมาให้ดื่มทั้งสองคนก็คุยกันเรื่องของใหม่แม่ของพัดตอนนั้นคุณยายเห็นว่าพัดวาดรูปในสมุดก็เลยขอมาดูหน่อยแต่พอเปิดมาเห็นรูปที่พัดวาดที่มันน่ากลัวมากคุณยายก็เลยเสียงดังใส่พัดและถามว่าเขาวาดรูปพวกนี้มาทำไมแต่พัดก็บอกยายกลับไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนวาดมันและพอหลังจากคุณยายเดินออกไปแล้วพัดก็เดินกลับมาเปิดดูสมุดอีกครั้งแต่ปรากฏว่ารูปวาดในหน้านั้นมันก็ไม่มีแล้วรูปวาดมันได้หายไปทางด้านพิมพ์นะครับพอเธอมาถึงโรงเรียนก็มีปัญหาเกิดขึ้นซะแล้วเพราะว่าคลิปของเธอตอนอาบน้ำนั้นน่ะได้ถูกแชร์ว่อนไปทั่วแต่ว่าโชคดีที่พิมพ์นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณครูและทำให้ครูจับตัวคนที่แชร์คลิปนี้ได้และมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยมันเป็นฝีมือของไมค์เพื่อนสนิทของเธอเองไมค์เป็นคนแอบถ่ายคลิปเอาไว้ขณะที่พิมพ์กำลังอาบน้ำอยู่ พอพิมพ์กลับมาถึงบ้าน เธอก็เห็นน้องชายนอนซมอยู่ในห้อง พัดบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เขาว่าที่นี่เหมือนจะทำให้เขารู้สึกป่วย พัดไอออกมาเป็นเลือด พิมพ์คิดว่าอาการของพัดน่าจะหนักมากแล้ว เธอก็เลยรีบโทรหาคุณตา ซึ่งในตอนนี้คุณตากำลังสะกดรอยอยู่ที่งานปาร์ตี้ของลูกชายเจ้าสัว คนที่ขับรถชนรถของใหม่ พอรู้ว่าหลานสาวโทรมาตาม คุณตาก็เลยรีบกลับมาบ้าน แล้วขณะที่พัดกับพิมพ์นอนหลับอยู่ พวกเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ทั้งคู่เดินลงไปดูที่รูบนกำแพงเหมือนเดิม พิมพ์เข้าไปส่องดูแล้วก็บอกกับน้องชายว่า เหมือนผู้หญิงที่เธอเห็นอยู่ในรูต้องการจะสื่ออะไรบางอย่าง แต่พัดมีความคิดอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าห้องนั้นน่ะมันเหมือนกับห้องที่บ้านของคุณตามาก และที่สำคัญก็คือ ตรงจุดที่คุณยายมองว่าเป็นนาฬิกา ทั้งที่มันไม่มีนาฬิกาแขวนอยู่ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในรูนั้น แล้วเขาก็บอกกับพิมพ์ถึงทฤษฎีรูหนอน ว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เห็นในรูนั้น มันเหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งและช่วงเวลาก็ต่างกันไปด้วย แล้วพอคุณตากลับมาถึงบ้าน ทั้งสองคนก็เลยถามคุณตาว่าบ้านข้างๆเคยมีคนตายหรือเปล่า แต่คุณตาก็พูดเหมือนไม่ได้สนใจอะไร เขาบอกเพียงแค่ว่าบ้านข้างๆมันร้างมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เอาตู้โชว์มาเลื่อนปิดรูบนกำแพงนั้น แต่ว่าในคืนนั้น ตู้โชว์ที่ถูกเลื่อนมาปิดรูมันก็ได้ล้มลงมาเสียงดัง จนพิมพ์กับพัดต้องวิ่งลงมาดู ส่วนคุณตาก็ได้ขับรถไปสะกดรอยตามลูกชายของเจ้าสัวคนนั้นต่อ คุณตาขับรถตามไปเรื่อยๆ พอได้จังหวะก็ขับแซงปาดหน้ามาแล้วก็หยุดรถลงทันที โชคดีที่ลูกชายของเจ้าสัวเบรกรถไว้ทัน คุณตาเดินลงมาจากรถด้วยชุดตำรวจที่แต่งมาซะเต็มยศ ลูกชายเจ้าสัวก็พูดข่มขู่คุณตา พร้อมกับด่าทอต่างๆ นานา คุณตาก็เลยตบสั่งสอนไป แล้วก็พาเขาลงมาซ้อมต่อ จากนั้นก็ได้เอาเหล้าที่เจออยู่ในรถมาราดใส่ตัว แล้วจุดไฟเผาลูกชายเจ้าสัวทั้งเป็น และในเวลาเดียวกันนั้น ใหม่ก็ได้ฟื้นขึ้นมา พอหมอบอกกับเธอว่าลูกทั้งสองคนน่ะอยู่ที่บ้านของคุณตา ใหม่ก็พยายามดึงสายน้ำเกลือออก เพื่อจะไปช่วยลูกของเธอ ส่วนพิมพ์กับพัดก็ช่วยคุณยายเก็บกวาดตู้โชว์ที่ล้มลงมา ตอนนั้นเองเสียงประหลาดที่ดังมาจากรูนั้นก็ดังขึ้นมาอีก ครั้งนี้พัดตัดสินใจถามคุณยาย ว่ายายได้ยินเสียงประหลาดเหมือนกันใช่ไหม คุณยายก็เลยยอมเล่าให้พวกหลานๆฟัง ว่าจริงๆแล้ว ยายทนกับเสียงนี้มา 15 ปี แต่คุณตาไม่เคยได้ยินเสียง หรือว่าไม่เคยเห็นรูบนกำแพงเลย แถมยังมองว่ายายเป็นคนบ้า คุณตาก็เลยให้ยายกินยาจิตเวชมาโดยตลอด แล้วพิมพ์กับพัดก็ส่องดูในรูนั้นอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็เห็นว่าภายในห้องนั้นมีทั้งคุณตาคุณยายสมัยที่ยังไม่แก่ คุณตาสวมชุดตำรวจ แล้วก็เห็นแม่ของพวกเขาทั้งคู่ด้วย คุณตาอุ้มร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายไปแล้ว แล้วแม่ก็ร้องโวยวายพร้อมกับด่าผู้ชายที่ชื่อว่ากฤษว่าทำไมถึงปล่อยให้พิญญาลูกสาวของพวกเขาได้ตายไป แล้วภาพก็ย้อนไปที่เด็กหญิงพิญญา เธอเดินมาชวนกริดซึ่งเป็นพ่อของเธอให้เล่นซ่อนหาด้วยกัน แล้วเธอก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องใต้บันได ไม่มีใครรู้ว่าพิญญาติดอยู่ในห้องใต้บันไดนานแค่ไหน เพราะว่ากริดกินเหล้าเข้าไปมาก พอเมาก็เลยนอนหลับไปเลย และสาเหตุที่พิญญาตายก็เพราะว่าในระหว่างที่เธอไปหลบอยู่ในห้องใต้บันไดนั้น เธอดันไปกินยาเบื่อหนูเข้ากฤษรู้สึกเสียใจมากที่เขาเป็นสาเหตุที่ทำให้พิญญาต้องตายไป เขาก็เลยเอาปืนของคุณตามายิงตัวตายตามลูกสาวไป แล้วตอนนั้นเองพัดก็ได้ไอเป็นเลือดออกมาอีกครั้ง ทางด้านของใหม่ เธอก็รีบขับรถมาที่บ้านของคุณตา แต่ว่ายังไม่ทันเข้าไปในตัวบ้าน เธอก็เห็นเจ้าลาเต้แมวที่เลี้ยงไว้นอนตายอยู่ที่สนามหญ้า พอเธอเข้าไปในบ้าน คุณตาก็เข้ามาพอดีพร้อมกับถือปืนมาด้วย ใหม่พยายามพูดจนคุณตายอมเก็บปืน แล้วพิมพ์กับพัดก็ได้รู้ความจริงจากปากแม่ของพวกเขา ว่าสาเหตุที่เด็กหญิงพิญญาตาย เป็นเพราะว่าคุณยายเป็นคนเอายาเบอร์หนูให้เธอกิน เพียงเพราะว่าพิญญานั้นเกิดมาเป็นเด็กที่ไม่สมประกอบ แถมคุณยายยังเอายาเบื่อหนูมาใส่นมให้พัดกินด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เลยทำให้พัดไอออกมาเป็นเลือด แล้วคุณยายก็ได้เห็นภาพหลอน มองเห็นพิญญายืนอยู่ข้างหลังของพิมพ์ คุณยายเลยพูดออกมาว่า ครอบครัวนี้มีลูกสาวเกิดมาดีพร้อม แต่ดันไปได้สามีขี้เมา ลูกก็เลยเกิดมาพิการไม่สมประกอบ คำพูดนี้ทำให้ใหม่เสียใจมาก เธอก็เลยบอกพ่อกับแม่ของเธอว่า เรื่องที่มันผ่านมาทั้งหมด เธอจะไม่คิดอะไรแล้ว เพราะว่าทั้งสองคนก็คือพ่อและแม่ของเธอ แต่ต่อจากนี้ไปห้ามไม่ให้พ่อกับแม่มายุ่งกับพิมพ์และพัดอีก แล้วใหม่ก็รีบพาลูกทั้งสองคนออกจากบ้านหลังนั้นมา ทิ้งให้คุณยายกรีดร้องลั่นด้วยความเสียใจ แล้วในคืนนั้นเอง คุณยายก็เดินลงมาข้างล่าง เพราะว่าคุณยายได้ยินเสียงจากรูบนกำแพง คุณยายมองเห็นพิญญาเดินมาเรียกและพยายามจะเล่นด้วย แต่ว่าคุณยายก็สะบัดมืออย่างแรงจนเกิดอุบัติเหตุ ส่วนคุณตาก็ได้รับสายของผู้กำกับ แจ้งเรื่องที่ลูกชายของเจ้าสัวได้เสียชีวิตลง และก็ต้องช็อกสุดๆ เมื่อได้รู้ว่าจริงๆ แล้วลูกชายเจ้าสัวพูดความจริง เพราะคนที่ขับรถชนรถของใหม่นั้น เป็นเพื่อนของเขาเอง ผู้กำกับก็ได้แจ้งว่าเขาเองเคยช่วยคุณตามาแล้วครั้งหนึ่งเรื่องคดีของกริดเขาช่วยจัดฉากทุกอย่างให้จนเรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่อาจจะช่วยคุณตาได้ เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด เก็บภาพขณะที่คุณตากำลังฆาตกรรมลูกของเจ้าสัวได้ แล้วหนังก็มาเฉลยความจริงว่าคุณยายนั้นไม่ได้ฆ่าพิญญา แต่ว่าคุณยายเขาไม่รู้ว่าพิญญาน่ะไปแอบอยู่ในห้องใต้บันได ยายก็เลยไปล็อกห้องนั้นเอาไว้ทำให้เด็กหญิงออกมาไม่ได้ เธอพยายามตะโกนร้องให้พ่อช่วย แต่ว่ากริดก็เมามากจนหลับไปไม่รู้สึกตัว และที่หักมุมสุดๆก็คือ คนที่ยิงกริดตายก็คือใหม่นั่นเอง และคุณตาก็เป็นคนจัดฉากให้เหมือนกับว่ากริดนั้นฆ่าตัวตาย โดยมีผู้กำกับคนที่โทรศัพท์มาคุย เป็นคนจัดฉากคอยให้การช่วยเหลือ จากนั้นคุณตาก็เดินลงบันไดมาเจอคุณยาย แต่เขากลับเห็นภาพหลอน เขาคิดว่าคุณยายคือลูกชายเจ้าสัวที่เพิ่งถูกเขาจุดไฟเผาไปเมื่อกี้นี้ คุณตาก็เลยยิงใส่อย่างไม่ยั้ง แต่คนที่ต้องจบชีวิตไปก็คือคุณยายนั่นเอง พอรู้สึกตัว คุณตาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไป แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.2 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับและช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ